สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cars Drive S p วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดกับ 2025 Lincoln Continental GT ที่มาพร้อมความหรูหราเหนือระดับและสมรรถนะที่ทรงพลัง ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Lincoln Continental GT ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่แบบ Diamond Grille ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่มีความคมชัดสูงและเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวเสริมบุคลิกให้ดูสง่างามยิ่งขึ้น ตัวรถมีความยาวประมาณ 5.1 เมตรทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย เหมาะกับทั้งการขับขี่เองหรือให้คนขับส่วนตัว ภายในห้องโดยสารของ Continental GT 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อความหรูหราในทุกรายละเอียด เบาะนั่งหนังแท้แบบ Semi Aniline ปรับไฟฟ้าได้ถึง 30 ทิศทางพร้อมระบบนวดและระบายอากาศระบบเครื่องเสียง Revel Ultima 3D ที่ให้พลังเสียงรอบทิศทางถึง 28 ลำโพงหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.5 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 5 สำหรับเครื่องยนต์ Continental GT ใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.0 ลิตร twin turbo ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 450 แรงม้า และแรงบิด 600 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ Intelligent AWD ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงแม้ในความเร็วสูง ระบบกันสะเทือน Adaptive Suspension ที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน และระบบขับขี่ Drive Modes ที่สามารถเลือกได้หลายโหมดทั้ง Normal Comfort และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน อีกทั้งยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่าง Active Glide ที่สามารถขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงได้อีกด้วย ด้านความปลอดภัย Continental GT 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุดเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบทิศทาง ด้วยการผสานความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบครันทำให้ 2025 Lincoln Continental GT คันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่ระดับพรีเมียม พร้อมความสะดวกสบายสูงสุดในทุกการเดินทาง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S p เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถใหม่และรีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุด ขอบคุณที่รับชมครับ